ข้อที่ สิบแปด นะครับ ข้อ สิบแปด บอกว่ารถบังคับวิทยุนะครับ อ่า คันหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ไปทิศเหนือเป็นระยะทาง ยี่สิบ เมตรนะครับ แปลว่าเคลื่อนที่ไปด้านเนี้ยนะครับ ได้ระยะทาง ยี่สิบ เมตรนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทาง สิบห้า เมตรนะครับ เคลื่อนที่มาด้านนี้ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ อ่า โดยใช้เวลาทั้งสิ้น ห้า วินาที แปลว่าเวลาทั้งหมดตรงนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับ มาถึงจุดสุดท้ายตรงนี้ใช้เวลาไป t ของเราทั้งหมดที่ สิบ อ่า ห้า วินาทีนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าซึ่งถ้าวัดในแนวเส้นตรง แล้วพบว่าจุดสุดท้ายนั้นอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้น ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ก็คือห่างจากเนี้ยนะครับ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ อ่า อัตราเร็วเฉลี่ยของรถวิทยุบังคับในช่วง ห้า วินาทีมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือให้เราหาในส่วนของอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ อัตราเร็ว อ่า เฉลี่ยนะครับ อ่า อัตราเร็วเฉลี่ยของก็เราก็คือจะหาได้จากระยะทางใช่ไหมครับ หารด้วยเวลาใช่ไหมครับ ที่เราเรียนมานะครับ เราก็จะได้ตรงนี้ระยะทางของเราทั้งหมดคือจากจุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ระยะทางจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ไปวิ่งไปจนถึงจุดสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ที่ อ่า ยี่สิบ นะครับ บวกกับ สิบห้า ใช่ไหมครับ หารด้วย เวลาที่ใช้ทั้งหมดก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ จนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยเราใช้เวลาไป ห้า วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหารด้วย ห้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น สามสิบห้า หาร ห้า นั่นเองนะครับ คำตอบของเราก็คือ สามสิบห้า หาร ห้า ก็คือ เจ็ด เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ดังนั้นในส่วนตรงนี้ก็คือตอบข้อที่ สี่ นั่นเองนะครับ ปีนี้ถือว่าโจทย์ออกค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ ใจดีนะครับ ตัวเลขที่ให้มาง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ครูแถมให้อีกนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า อ่า ข้อสอบลักษณะนี้ออกค่อนข้างบ่อยนะครับ จะสลับกันออกระหว่างในส่วนของอัตราเร็วกับในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าความเร็วนะครับ อีกอันนึงคือในคำว่าความเร็วนะครับ อ่า ความเร็วเฉลี่ยนะครับ ถ้าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะหาจากสิ่งที่เรียกว่าการกระจัด นะครับ หารด้วยเวลานะครับ ตรงนี้การกระจัดของเราก็คือระยะทางนะครับ ที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ซึ่งตรงคือตรงนี้ ยี่สิบห้า เมตรตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะหาได้จาก ยี่สิ สิบห้า หารด้วยห้านะครับอ่ายี่สิบห้าหารด้วยห้าก็คือห้าเมตรต่อวินาที นะครับอันเนี้ยนะครับถ้าเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับเราจะตอบห้าเมตรต่อวินาทีแต่ถ้าเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยเราจะตอบที่เจ็ดเมตรต่อวินาทีนะครับครูเชื่อว่าปีหน้านะครับถ้าครูเดาทางไม่ผิดนะปีหน้าน่าจะมาออกในส่วนของความเร็วนะครับเพราะว่าปีนี้ออกอัตราเร็วไปแล้วเพราะว่าในทุกๆปีก็จะถามสลับกันอยู่ประมาณนี้แหละไม่ความเร็วก็อัตราเร็วไม่ระยะทางก็ถามหาการกระจัดอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ละปีแต่ว่าข้อนี้ก็เห็นออกเกือบทุกๆปีเช่นกันนะครับครูก็มั่นใจว่าประมาณร้อยละแปดสิบน่าจะมีข้อนี้เช่นกันนะครับในปีที่กำลังจะสอบนี้นะ